อ่าก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ กลับมาอีกครั้งนะครับ เกม Minecraft เอ่อ ก็จะจะบอกนะครับว่านี่กระเพรา สร้างไว้แล้ว อืมเตียงนอน ก็มีอะไรไม่รู้แล้วก็บ้านดินนะครับ มา จะสร้างให้ มีหน้าต่างด้วย อืมบ้านสุดจริง จะแหลกๆเหมือนเดิมนะครับ หรืออาจจะแหลกน้อยลงก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค โอ้ คอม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  พุทธ นี่นะครับปัญหาหลักเลยที่เจอ โยโย่ what the f เอ่อโอเคกลับมาแล้วเมื่อกี้ นิดหนึ่ง โอเคมาตัดไม้ต่อ อืม เอ๊ะ ไอ้มันบล็อกอะไรครับเนี่ย บล็อกล็อกคาบโอเค อืมใครรู้ก็บอกด้วยนะ ตัดไม้ไปเรื่อยๆตัดไม้ทำอะไรป่า ช่างมันอันนี้เกม โอเคกี่โมงโอเคได้อยู่ บ้านอยู่ไหนแล้ววะ เอออ๋อนั่นไง เออขับไม้กันนะครับทุกคน นี่ได้ไม้มาแล้ว แล้วก็ นี่ อย่างนี้เลยครับทุกคน เป็นไงเป็นไงสุดยอดนะ โอ้โห ดี ไอ วาย ไม่ใช่เรื่องยากนะทุกคนสุดยอดมากว้าวว้าวว้าว นี่แต่งตัวไปเลยแต่งตัวไปเลย ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงช่างมันนะคือ ดี ไอ วาย โอเค โอเค อืม หลังคาด้วยนะสิ เอาบ้านหลังเล็กๆไปก่อนแล้วกัน โอ้ โอ้ my god สร้างบ้าน อืม เดี๋ยวเป้าหมายวันนี้ผมคิดว่าเราจะทำอะไรกันดี เออหาได้ไหมผมไม่ค่อยอยากจะหาอะไรอีพีสักเท่าไหร่ สร้างบ้านดีกว่านะ เฮ้ย สร้างบ้าน simulator เพลงประกอบแม่งต้องแบบ เออชิวๆนั่นแหละจังหวะนี้ นี่มีมาอยู่ นะ โอ้หลังคาลูบู ไปหามาไม่อีกตัว กี่โมง จะค่ำแล้ว หน้าต่างดูได้แล้วโอ้โห แล้วแม่ง ย้ายหน้าต่างไปตรงนั้นดีกว่า นี่ โอ้ยโอเคผมรู้ข้อดีของการนี้แล้ว นี่ผู้อย่างข้า เรากดนอนเลยจังหวะนี้ ไอเราก็รอกดนอนเลย ไอเราก็กลัวตอนกลางคืนด้วยทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย จะตัวกดเลย ยังไม่กลางคืนดีกว่า What the hell นี่กลางคืนไม่ได้เหรอ ได้ละมั้ง โอเค โอเคได้ละ ดีมาก แล้วทางเข้าตัวจะเข้ายังไงเนี่ย What the โอ้ดี อืม โอเคไปตัดไม้ทำลายป่าต่อ นั่นคือตัวต่อไปที่จะโดนตัด What the เมื่อกี้ตัดไม่ได้วะ เอาละครับ เดี๋ยว ทำไมรู้สึกเราไปตลอดเลยวะ เออช่างมันเถอะไปดีกว่า อ่า เข้าบ้าน อืม โอ้ยได้มาแล้วทุกคนยาสุดยอดมาเลย เย้ ทีนี้เราก็สร้างหลังคา นี่ นี่แล้วตัวจะเข้าเล้าไก่ยังไงวะประเด็น เหรอ โอเคเสร็จแล้ว อุ้ยบ้านที่สวยงามแต่หน้าต่าง เอาเลยพอดีแล้วมันได้อะไรวะอ๋อได้ชาโคใช่ไหม เหรอ เดี๋ยวที่ได้แล้วอ๋อโอเค ยังไง ได้ช็อตแล้ว ทีนี้ก็นี่ นี่ก็ขุดไม้โอ้โห ตัวที่เดินมาเนี่ยสอง นี่เอ้ย มาทำ เดี๋ยวผมเอาหินก่อนแล้วกันนะ แล้วผมจะทำที่ขุดหินอะไรก่อน ตอนนี้ผมมีหินอยู่เท่าไหร่โอเคสิบสองครับอะไรได้ได้หลายอย่างเลย อันดับแรกนะ สิ่งที่จำเป็น คือขวานนะครับ นี่ ขวาน โอเคได้ขวานแล้ว นะ แล้วผมจะพูดภาษาใต้ทำไมอ่ะช่างมันเถอะ ต่อไป พี เอ็กซ์ มานะครับอืม นี่ได้เลย แล้วก็ ดาบ เอ็กคาลิเบอร์ ไม่มีไม้อย่างนั้น ได้มาแล้ว แล้วก็ ทำดาบ เอ็กคาลิเบอร์ เพื่อ แล้วก็ทำพัวด้วย นี่ ได้พัวแล้ว ทำไมต่อดีวะ โอเคผมรู้แล้ว นี่ทำจอบ ด้วย ถึงแม้มันแทบไม่ได้ใช้ก็ตาม ทำให้หมดหมดคณะแล้วกันก่อน โอเค ทีนี้เราก็ทำอะไรกันดี ควรไปตัดไม้ใช่ตัดไม้อีกรอบแล้ว ตัดได้เร็วขึ้น นะมันขวานหินด้วยมันอัปเกรดได้ดีขึ้นโอเค เออตัดไม่ถึงตัดไม่ถึงตัดไม่ถึงโอเคถึงแล้วไปกลับบ้านตัดแค่ไม้ต้นนั้นกลับบ้านเลยไป บ้านสุดยอดมากเลยนะครับ เป็นบ้าน number one แล้วไม่มีใครสร้างได้หรอก บ้านหลังนี้ อืม ทำหีบดิ ทำยังไงวะหีบ ได้มาแล้ว หีบสมบัติ เอาไว้ตรงนี้เลยเก็บของอะไรดี ทำอีกอันดีกว่า เก็บได้หลายอย่างเลยทีนี้ เก็บเอาไว้ไข่ จะไปปาไข่กัน ปาไข่ปากดตรงไหนวะ เอ้ยโทษโทษโทษ มาโทษที โอ้ย ลูกไก่ ลูกไก่เข้าไปดิ ลูกไก่เข้าไม่ได้บรอ อ่าลูกไก่ติดซอก ไก่ออกได้ไหมบรอ ไม่ไหวแล้วทุกคนเดี๋ยวไปเอา น้ำมาก่อน นี่ได้มาแล้ว ผมก็ปักทอดในบ้านก่อนจะได้ไม่ต้องมาสร้าง หน้าต่างรูอย่างนี้ โอเค เสร็จนี้นะครับ ด้วยปัญหาที่เราเจอไก่ติดซอก เราจะต้องทุบไม้ก่อน มันนี่ ไก่มันนี่ดิ ถึงมา เอ่อแล้วมันจะสงสัยนะครับผมเงียบนิดหนึ่งผมพยายามที่จะทำให้ต้นไม้มัน ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงดี ไก่มัน มันบิ๊กเบรนเกินไปนะครับที่ ผมจะรับไหว นะ จริงๆผมประชด มันนี่ เออปัญหาเลยทีนี้ คือมันคือผมจะเอามันเข้าอย่างนี้ยังไง โอเคผมรู้แล้วไม่ไม่ต้องมีรั้ว ไม่ต้องมีรั้วโอเค ผมรู้แล้ว แก้ปัญหานี้ไป ไม่ต้องมีรั้ว แต่ นี่ เราจะมีไอ้ที่แทน เออคลิปนี้นานแน่ดู โอ้ ไปตามนี้ว่ะ เออ อืม โอเค แล้วก็ประตูประตู โอเคนี่แหละเสร็จแล้วบ้านที่สมบูรณ์ เอ๊ะแต่ไม่ต้องการอย่างนี้แล้วว่ะ วางโอเคทัน เฮ้ยเฮ้ยเอ้าไอ้ไก่ มีรูมันก็ออกไปหมดเลยนะไอ้ บราย กล้วย ไหน ตกข้ามเลย เข้ามา อะไร นี่นี่ อยากตาย ก็ไม่เข้าใจไม่รู้โลกกว้างมันโหดร้าย ไม่ไม่เข้าใจ โอเค ก็ขอจบ อี พี นี้นะครับทุกคนก็ อี พี ต่อไปผมอาจจะไปขุดเหมืองนะครับก็ ลาไปก่อนสวัสดีครับ